การกลับมาเกิดใหม่ในฐานะเทพแห่งการทำอาหารในญี่ปุ่น chapter สองร้อยสามสิบแปด บทที่ สองร้อยสามสิบแปด ปลาเบโกเนียตัวใหญ่ ฉันได้แล้วฉันได้ เอส เอส อาร์ แล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงที่เต็มไปด้วยความปิติยินดีดังขึ้น จากนั้นดวงตาหลายคู่ก็หันไปมองที่ผู้พูด คุณได้รับแล้วหรือยัง โทโจโนโซมิมองมากินิชิกิโนะด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ เธอควรจะรู้ว่าตั้งแต่ดาวน์โหลดเกมมือถือนี้มาเล่น แม้แต่ผู้หญิงที่จ่ายเงินไปหลายหมื่นเยนก็ยังไม่เคยได้ เอส เอส อาร์ เลย แต่ตอนนี้มากินิชิกิโนะได้ เอส เอส อาร์ แล้ว ได้เลย เอส เอส อาร์ เชฟเซียวเฉิง เมื่อเห็นการ์ดของเซียวเฉิงที่ใส่กรอบทองคำท้องถิ่นอยู่ในโทรศัพท์ของมากินิชิกิโนะกลุ่มคนเหล่านั้นก็อดไม่ได้ที่จะแสดงสีหน้าอิจฉา มาฮิเมะเธอได้ เอส เอส อาร์ จริงๆด้วย ฮ่าฮ่านั่นหมายความว่าฉันได้เงินมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เยนจากการขายทองคำคริปตันฟอเมื่อได้ยินคำพูดของนิชิกิโนะมากิเด็กสาวอีกแปดคนก็ต่างตกใจจนอ้าปากค้างในทันที การถอนชื่อของจีออกนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก มันเป็นเรื่องจริง มาฮิเมะเงินจากเธอเยอะมากเลยเหรอ พ่อของฉันให้มา เออทำไมเหรอ ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าบ้านของมากินิชิกิโนะเป็นโรงพยาบาลและเขาถือเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวร่ำรวย แต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีเงินหลายล้านดอลลาร์ในเกมนี้ มันดีจริงเหรอ จะไม่โดนพ่อแม่ตีตายก่อนเหรอ กลุ่มคนเหล่านั้นพูดขึ้นโดยมีแววตาเต็มไปด้วยคำถามเช่นนั้น เออฉันแค่บอกพ่อไปว่าเชฟเซียวรับปากฉันเรื่องหนึ่ง แล้วพ่อก็สนับสนุนฉันอย่างเต็มที่ เมื่อได้ยินประโยคนี้กลุ่มคนก็มองหน้ากันคนสุดท้ายที่เอริอายาเซะพูดกับมากินิชิกิโนะคือ มากิคุณลุงเข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่าคะ ใช่ นิชิกิโนะมากิจ้องมองอายาเซะเอริด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบแน่ชัด เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร เขาโบกมือซ้ำแล้วซ้ำเล่า สรุปแล้วมาจิคุณเป็นคนแรกในพวกเราที่ได้ เอส เอส อาร์ ออกมาดังนั้นคุณต้องร่าเริงและรวบรวม เอส เอส อาร์ ทั้งหมดให้เร็วที่สุด งั้นฉันจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ ถ้าเซียวเฉิงหวนนึกถึงความคิดของพวกผู้หญิงเหล่านั้น เขาคงจะบอกพวกเธอเสียงดังแน่ๆว่าพวกเธอคิดมากเกินไปแล้ว อย่างไรก็ตามเซียวเฉิงได้ลดโอกาสในการได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ทุกตัวลงอย่างมากโอกาสในการได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ทุกตัวยกเว้นเซียวเฉิงนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มี เอส เอส อาร์ ทั้งหมดมากกว่า ยี่สิบ ตัว และเหตุการณ์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้อีก นี่คือระดับความยากสุดโหดระดับนรกชัดๆ แต่เห็นได้ชัดว่าเซียวเฉิงไม่รู้เรื่องทั้งหมดนี้ ถ้าเซียวเฉิงรู้จักวงมิลเอสก็เขาอาจจะช่วยหัวหน้าลัทธิในห้องเรียนนี้แต่งเพลงให้ฟรีก็ได้ ส่วนเซียวเฉิงในตอนนี้เขากำลังเผชิญกับบทเรียนที่นักเขียนทุกคนต้องพบเจอ ถ้าฉันเปลี่ยนไปเขียนกับนักเขียนคนอื่น ฉันจะเขียนนิยายหลายเรื่องภายในเวลามากกว่าสองเดือน ซึ่งมากพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอิจฉาไปหลายเดือน แต่เซียวเฉิง การผสมผสานระหว่างเชฟนักเขียนนักดนตรีนักร้องและตัวตนที่หลากหลายทำให้นิยายของเซียวเฉิงประสบความสำเร็จอย่างมาก นิยายที่ขายดีอย่างเร็วทันใจ ห้าเซนติเมตรต่อวินาที ชื่อของคุณ และสามเล่มในสวนแห่งคำพูด ต่างก็ครองอันดับหนึ่ง สอง และสามในชาร์ตหนังสือขายดีตามลำดับ เรียกได้ว่าเซียวเฉิงประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการนิยาย โชคดีที่เซียวเฉิงยังไม่ได้เข้าสู่วงการไลโนเวลอย่างเป็นทางการ มิเช่นนั้น เชฟเซียวคุณซินไห่เฉิงพวกคุณพักผ่อนมาเป็นเดือนกว่าแล้ว ไม่น่าจะเขียนหนังสือออกมาบ้างแล้วเหรอ แมชชิได้ยวนซีออนวอนเซียวเฉิง มันก็โอเคสำหรับนิยายนะแต่คุณแน่ใจเหรอว่าอยากได้ คราวนี้ฉันวางแผนจะเขียนเรื่องราวที่ประกอบขึ้นจากชื่อนักฆ่าสุดพิเศษของฉัน ดวงตาของมาจิดาหยวนจือเป็นประกายในทันทีมองไปที่เซียวเฉิงแล้วถามว่าอาจารย์อาเฉิงท่านชื่ออะไร เบโกเนียปลาใหญ่ แววตาของเซียวเฉิงฉายแววแห่งความคาดหวัง ปลาใหญ่และเบโกเนียการสังหารพิเศษครั้งนี้คือการสังหารพิเศษที่เซียวเฉิงกำลังวางแผนอยู่ เขียนมาเถอะอย่าลังเลที่จะเขียน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาหารสูตรพิเศษที่ต้องฆ่าให้ตายของเซียวเฉิง คือนิยายที่มีชื่อเดียวกันแค่ลูกเล่นนี้ก็เป็นจุดขายที่สำคัญของ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วไม่ว่าเซียวเฉิงจะเขียนอะไรก็ตาม แล้วเซียวเฉิงจะเขียนได้แย่ไหม ไม่เลย เมนูปลากระพงใหญ่จานนี้เป็นสูตรที่เซียวเฉิงคิดค้นขึ้นเอง เป็นสูตรลับพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้นเพื่อใช้ในภารกิจที่สองให้สำเร็จ ภารกิจเสริมที่สองภายในหนึ่งปีเจ้าภาพจะกลายเป็นสุดยอดเชฟและสร้างสูตรอาหารสุดพิเศษที่เชฟต้องเอาชนะให้ได้ โดยเอาชนะสุดยอดเชฟคนเก่ารางวัล โอกาสในการเรียนรู้ทักษะการทำอาหารในโลกแห่งการทำอาหารสุดมืด ภารกิจเสริมที่สองเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วที่จะต้องเอาชนะเชฟพิเศษรุ่นเก่า และเชฟพิเศษรุ่นเก่าที่เซียวเฉิงเลือกก็คืออาซามินาคิริ แม้ว่าอาซามินาคิริอาจจะเข้าถึงเชฟหลินได้แต่เซียวเฉิงก็มั่นใจว่าปลาตัวใหญ่และต้นเบโกเนียของเขาจะไม่แพ้อาซามินาคิริ สีกลิ่นรูปร่างและการเจริญเติบโต เบโกเนียรูปปลาขนาดใหญ่นี่คือรูปทรงที่เซียวเฉิงค้นพบด้วยตัวเอง เซียวเฉิงพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดการหยุดนิ่งอยู่กับที่นั้นเป็นไปไม่ได้ ความรับผิดชอบทำให้เซียวเฉิงอยู่เฉยๆไม่ได้ Chapter สองร้อยสามสิบเก้า บทที่ สองร้อยสามสิบเก้า อาณาจักรของหลิน เบโกเนียปลาใหญ่ ชื่อของมือสังหารพิเศษของเซียวเฉิงปรากฏอยู่ในมือของทุกฝ่าย นอกจากพรสวรรค์ของเซียวเฉิงแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่น่าอิจฉาของจอมโจรเฒ่านาคิริอีกด้วย เนียงซีปีได้หลานเขยแบบนี้ช่างน่าอิจฉาจริงๆไอ้สารเลว เซียวเฉิงค้นคว้าเรื่องท่าสังหารพิเศษมาแล้ว นั่นหมายความว่าเซียวเฉิงมีคุณสมบัติที่จะขอคำแนะนำจากเชฟหลินได้แล้วใช่ไหม ลองนึกภาพดูสิทุกคนคองอดถอนหายใจไม่ได้อีกแล้ว นากิริโจรแก่คนนั้นหมดตัวแล้วจริงๆ อย่างไรก็ตามความอิจฉาเป็นเรื่องของความอิจฉา แต่ไม่มีใครลงมือทำอะไรท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นเพียงลมที่เซียวเฉิงปล่อยออกมาเอง อาจจะไม่น่าเชื่อถือแต่สำหรับปลาใหญ่และเบโกเนียที่เซียวเฉิงกำลังจะผลิต ทุกคนต่างก็พร้อมที่จะซื้อหากเคล็ดลับพิเศษของเซียวเฉิงออกมาจริงๆหนังสือเล่มนี้อาจจะอธิบายเคล็ดลับพิเศษของเซียวเฉิงได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทุกคนต่างตั้งตารอชมเบโกเนียปลาใหญ่ของเซียวเฉิงกันอย่างใจจดใจจ่อ อย่างไรก็ตามมีบางคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวเฉิงถึงทำแบบนี้ เหมือนกับที่บอกว่าตอนนี้นาคิริเอริน่าไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวเฉิงถึงแสดงพลังของตัวเองออกมาอย่างโจ่งแจ้ง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามหนังสือเรื่องปลาใหญ่และดอกเบโกเนียของเซียวเฉิงก็ใกล้จะได้ตีพิมพ์แล้ว และสิ่งต่อไปก็คือรอให้เซียวเฉิงส่งต้นฉบับ จากนั้นสำนักพิมพ์ก็จะดำเนินการพิมพ์และวางจำหน่าย คนภายนอกหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวเฉิงถึงอยากขายเบโกเนียปลาใหญ่ แต่เซียวเฉิงเองเข้าใจเหตุผลที่เขาทำเช่นนั้น หากมีเหตุผลที่แท้จริงเซียวเฉิงก็แค่ต้องการตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาเดานั้นผิดหรือไม่ ด้วยแรงบันดาลใจเพียงเล็กน้อยเซียวเฉิงดูเหมือนจะเข้าใจกุญแจสำคัญของเชฟลินแล้ว แต่เขายังไม่แน่ใจนักดังนั้นเซียวเฉิงจึงต้องใช้พลังพิเศษของเขาในการกำจัดไหถังผู้เฒ่าเพื่อตรวจสอบว่าระดับของลินนั้นเหมือนกันหรือไม่ หากสิ่งที่เขาคิดถูกต้องเซียวเฉิงก็จะมีหนทางเดินหน้าต่อไป ไม่ใช่ว่าเซียวเฉิงไม่เคยถามว่านาคิริเซนซาเอมอนอยู่ในสถานะไหน แต่นาคิริเซนซาเอมอนยิ้มและตอบว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าพูดเลย หลังจากชูนิ้วกลางใส่นาคิริเซนซาเอมอนแล้วเซียวเฉิงก็บอกว่าเขาไม่พอใจมาก จากนั้นก็จากไป และตอนนี้เซียวเฉิงก็เข้าใจด้วยตัวเองแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเข้าใจถูกต้องหรือไม่ แต่เซียวเฉิงก็เข้าใจแล้ว ในชั่วข้ามคืนเซียวเฉิงซึ่งเขียนเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเรื่องปลาใหญ่และเบโกเนีย เสร็จแล้วได้คัดลอกต้นฉบับที่เขียนเสร็จลงในแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ของเขาบอกกับอาซามามิยะแล้วก็ออกไป ฟูชิกาวะบุนโกะฉันพบสำนักงานของมาจิไดยูอันโกะในแบบที่คุ้นเคย เพราะเซียวเฉิงทำให้มหาใจจื่อองค์ปัจจุบันมีห้องทำงานเป็นของตัวเองในห้องสมุดแม่น้ำผีดิบด้วยเช่นกัน เซียวเฉิงเคาะประตูห้องทำงานและเมื่อได้ยินเสียงเคาะดังมาจากข้างใน เขาก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของมาจิดาหยวนจือ เฮชิยูเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ในออฟฟิศไม่ได้มีแค่มาจิดาหยวนจือคนเดียวแต่ยังมีเซี่ยจือชิวซืออยู่เสี่ยวเฉิงที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วย อย่ามาพูดกับฉันสายตาแบบนั้นจะทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกลบหลู่ อืม ภายใต้สถานการณ์ใดที่ฉันไม่ได้ทำให้เธอขุ่นเคือง ชีจังถ้าทำตัวซินเดอเรลมากเกินไปต่อหน้าคนที่เธอชอบ มันจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกรำคาญนะ คำพูดของมาชิดะหยวนโกะทำให้คาซึมิกาโอกะชิวะวิตกกังวล เออลืมเรื่องนั้นไปเถอะค่ะคุณมาชิดะฉันเขียนเรื่องนี้เมื่อคืนแล้ว ชื่อเรื่องว่า Big Fish Begonia คุณลองดูได้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็ตีพิมพ์ได้เลย จ้องมอง เซี่ยจือชิวซืออยู่จ้องมองเสี่ยวเฉิง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความอิจฉา ฉันคิดว่าฉันลดน้ำหนักไปสามปอนด์เพื่อเขียนนิยายรักเล่มที่สองและฉันก็คิดถึงเสี่ยวเฉิงที่เขียนมันเสร็จภายในคืนเดียว ถึงแม้จะเป็นเรื่องสั้นแต่เซี่ยจือชิวซืออยู่รู้ว่าเนื้อหามีเหลือเฟือ และเสี่ยวเฉิงก็เขียนเสร็จภายในคืนเดียว ในขณะนั้นเซี่ยจือชิวซืออยู่รู้สึกถึงช่องว่างระหว่างผู้คนอย่างลึกซึ้ง ช่องว่างนี้ช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน ไม่ต้องรีบก็ได้ฉันจะพักผ่อนบ้างฉันไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดี เซียวเฉิงเดินไปที่โซฟาด้านหนึ่ง แล้วเริ่มหลับตาลงเพื่อพักผ่อนจิตใจ ส่วนชิอยู่เซี่ยจือชิวหญิงสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นอึมเซียวเฉิงแกล้งทำเป็นไม่สนใจเพราะยังไงซะผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจเกินไปเซียวเฉิงไม่อยากโดนพิษอีก และเซี่ยจือชิวซืออยู่คือผู้ที่แอบกัดฟันเงินอยู่ลับๆ ฉันเป็นสาวสวยหุ่นดีที่นั่งอยู่ข้างๆคุณและคุณก็ไม่สนใจเลยสักนิดคุณวิ่งไปพักผ่อนหลีคุณยังไม่ใช่ลูกผู้ชายอยู่ดี อย่างไรก็ตามแม้ว่าในใจเขาจะเป็น เอ็ม เอ็ม พี Mutual Men's Need for Patient แต่เซี่ยจือชิวซืออยู่กลับแสดงสีหน้าเฉยเมย บทกวี เบโกเนียปลาใหญ่ มีตัวอักษรเพียงแสนตัวแต่มาจิดาหยวนจืออ่านจบได้อย่างรวดเร็ว ยอดเยี่ยม มาจิดาหยวนจือต้องยอมรับว่านิยายเรื่องปลาใหญ่และเบโกเนียของเซียวเฉิงนั้นดีมากและสไตล์การเขียนก็แตกต่างจากนิยายเรื่องก่อนๆของเซียวเฉิงอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณไม่เชื่อคำพูดของเซียวเฉิง มหาจิดาหยวนจือคงสงสัยว่าเซียวเฉิงขอให้มือปืนเขียนจดหมายให้เขาจริงหรือเปล่า Chapter สองร้อยสี่สิบ บทที่ สองร้อยสี่สิบ ผู้หญิงสมัยนี้ขับรถได้แม้กระทั่งตอนที่ไม่เห็นด้วยกัน ครู หลังจากอ่านนวนิยายเรื่องนี้แล้วมาชิดาหยวนซีก็ตะโกนบอกเซียวเฉิง หลังจากอ่านแล้วคุณคิดอย่างไรบ้าง ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ครูต้องการตั้งราคาหนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นหนังสือเล่มอื่นมาจิดาหยวนจือคงไม่ถามประโยคนี้แน่แต่หนังสือเล่มนี้ต่างออกไปหนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับท่าสังหารพิเศษของเซียวเฉิง ดังนั้นราคาหนังสือเล่มนี้จึงต้องได้รับการอนุมัติจากเซียวเฉิง มาในราคาที่คุณต้องการได้เลยแค่ปฏิบัติต่อมันเหมือนหนังสือทั่วไป ไม่ต้องดูแลเป็นพิเศษ มาจิดาหยวนจือพยักหน้าเธอรู้ว่าเซียวเฉิงจะตอบแบบนั้น แต่เธอก็ยังขอเอกสารนี้อยู่ดีเพราะอย่างไรก็ตามนี่คือสูตรสังหารพิเศษของเซียวเฉิง หนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับสูตรนั้นมันจำเป็นมาก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสูตรพิเศษของเชฟเซียวเฉิง ต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจัง ตอนนี้ฉันได้คำตอบของเซียวเฉิงแล้ว มาจิดาหยวนจือจะทำห้าร้อยห้าสิบสามต่อไป เขาเหลือบมองเซี่ยจือชิวซืออยู่ที่อยู่ตรงหน้า แล้วมองเสี่ยวเฉิงอีกครั้งมหาจือหยวนจือจะมองไม่เห็นความคิดของเซี่ยจือชิวซืออยู่ได้อย่างไร ดังนั้นมหาจือหยวนจือจึงกล่าวกับเสี่ยวเฉิงว่า อาจารย์ข้าจะนำเรื่องนี้ไปให้บรรณาธิการใหญ่ที่นี่ ซื่อฉันจะรบกวนท่านให้ส่งกลับมา หญิงสาวสวยคนหนึ่งจะมาแย่งชิงกันเหมือนหมาป่าในรถราง โปรดพาซื่อฉันกลับไปด้วยอาจารย์ โดยสัญชาตญาณแล้วเสี่ยวเฉิงอยากปฏิเสธ แต่สุดท้ายเขาก็พยักหน้า ฉันรู้ฉันจะส่งชีอยู่กลับไปดังนั้นฉันจะไปก่อนถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว เอาละค่อยๆไปเถอะชีเจียงจะถามท่านนะอาจารย์ เนื่องจากเซียวเฉิงต้องการส่งเซี่ยจือชิวซืออยู่กลับบ้านเขาจึงไม่สามารถพาเซี่ยจือชิวซืออยู่ไปเบียดเสียดบนรถรางได้ดังนั้นเขาจึงโทรศัพท์เรียกรถแทน พอขึ้นรถแล้วเซียวเฉิงก็ไม่ได้ที่จะเอนตัวพิงร่างของเซี่ยจือชิวซืออยู่แล้วค่อยๆหลับไป บี เอฟ ด้า เมื่อคืนนี้รหัสลับถูกส่งต่อกันทั้งคืนแต่ตอนนี้เซียวเฉิงเหนื่อยมากแล้ว โดยไม่รู้ตัวศีรษะของเขาก็ไปวางอยู่บนตักของเซี่ยจือชิวซืออยู่แล้ว ใบหน้าของเซี่ยจือชิวซืออยู่แดงก่ำเมื่อเห็นใบหน้าเหนื่อยล้าของเซียวเฉิงเธอไม่อาจทนปลุกเซียวเฉิงได้ในใจ ระหว่างทางเซี่ยจือชิวซืออยู่เหลือบมองเซียวเฉิงที่กำลังหลับอยู่บนตักของเธอ ไอโง่สิ้นดีสำหรับเซียวเฉิงเซี่ยจีกิ้วชิยูอดไม่ได้ที่จะกระซิบ เมื่อการเดินทางอันยาวนานสิ้นสุดลงรถก็จอดที่หน้าบ้านของเซี่ยจือชิวแต่เสี่ยวเฉิงก็ยังไม่ตื่นคนขับรถเป็นคนจากตระกูลนาคิริเขาไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยเซี่ยจือชิวไม่ได้เรียกเสี่ยวเฉิงเพียงแค่รอจนกว่าเสี่ยวเฉิงจะตื่นเอง แม้ว่าเขาจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลอยู่ใต้ศีรษะแต่ที่จริงแล้วเสี่ยวเฉิงไม่ได้นอนบนเตียงของตัวเองเสี่ยวเฉิงหลับไม่ค่อยสนิทนักและไม่นานเขาก็ตื่นขึ้น ดีเมื่อเสี่ยวเฉิงตื่นขึ้นมาเป้าหมายของเขาคือใบหน้าของเซี่ยจือชิวชิอยู่ หน้าผากเสี่ยวเฉิงนึกถึงความนุ่มนวลใต้ศีรษะของเขาขึ้นมาทันที รอยยิ้มที่ดูไม่เป็นธรรมชาติปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ถ้าตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาสิเฉิงคุงเซี่ยจีกิ้วชิยูแซงทำเป็นสงบและพูดกับเสี่ยวเฉิง หน้าผาก เสี่ยวเฉิงลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและเมื่อศีรษะของเขาพ้นจากหมอนรองเขาของเซี่ยจือชิวซืออยู่แล้วเขาก็ลังเลที่จะยอมแพ้เล็กน้อยแต่เสี่ยวเฉิงก็จัดการเขาได้อย่างรวดเร็วด้วยความมุ่งมั่นอย่างยิ่ง รู้สึกเสียใจด้วยชิยูขอโทษเซี่ยจีกิ้วอย่างไรก็ตามเซียวเฉิงไม่เต็มใจที่จะขอโทษคำขอโทษของเขากลับได้รับเพียงเสียงหัวเราะเยาะเย็นชาจากเซี่ยจือชิวซืออยู่ ฮึช่วยพยุงฉันหน่อยค่ะฉันชาไปหมดแล้วหลังจากนั้นไม่นานเซี่ยจีกิ้วชิยูก็พูดกับเซียวเฉิง อ๋อเข้าใจแล้วเซียวเฉิงยิ้มอย่างเขินๆทำไมขาของอีกฝ่ายถึงชาละ เซียวเฉิงบอกว่าเขารู้ทุกอย่าง เมื่อก้าวลงจากรถเซียวเฉิงเปิดประตูแล้วโอบกอดเซี่ยจือชิวซื่ออยู่ราวกับเจ้าหญิง บ้านของเซี่ยจือชิวซื่ออยู่เป็นบ้านพักอาศัยสองชั้นทั่วไปเซียวเฉิงอุ้มเซี่ยจือชิวซื่ออยู่ไปที่ประตูเซี่ยจือชิวซื่ออยู่หยิบกุญแจออกจากกระเป๋าแล้วเปิดประตู เสี่ยวเฉิงเดินเข้ามาพร้อมกับเซี่ยจือชิวซื่ออยู่แล้วพูดว่าลุงไปอยู่บ้านกันหรือเปล่า พ่อของผมยุ่งอยู่กับร้านอาหารส่วนแม่ก็ช่วยงานที่ร้านอาหารของพ่อผมเลยไม่ได้กลับมาเร็วนัก หลังจากพูดจบเขาก็บอกกับเสี่ยวเฉิงว่าช่วยพาฉันเข้าไปในห้องด้วย โอ้โหนี่มันแย่ไปหน่อยไหมเนี่ยเมื่อคุณทำแบบนั้นกับฉันคุณไม่อยากรับผิดชอบฉันคุณบ้างเหรอ อืมมอสาวน้อยพูดให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นออกมามันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันได้ทำอะไรที่เลวร้ายกับเธอ หรือว่าฉันคุงคุณกังวลว่าจะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นหลังจากเข้ามาในห้องของฉันแล้วฉันคุงจะสามารถไต่เขาได้หลังจากที่เขากลับไปแล้ว พอได้แล้วยายเด็กสกปรกผู้หญิงสมัยนี้เป็นอะไรกันไปหมดทุกคนขับรถเวลาทะเลาะกัน